กำลังดูคลิปใช่ไหม
ครับ
เออชนะไหม
ชนะครับ
ชนะนี่
แล้วเขาก็หนีเลย
แล้วเขาก็หนีเลยใช่ไหม
ครับ
นี่คลิปนี้
ไอ้ยะ
นี่คลิปนี้
และอะไรบอกว่า
นี่คลิปนี้ นี่คลิปนี้แหละ
มันอะไรมันออกตัวก่อนอะไรนี่
มันออกตัวก่อนครับ
อ๋อ
รอบเดียวครับ
รอบเดียว
เนี่ยคลิปนี้
1,000 เมตรใช่ไหม
คลิปนี้อันนี้มารอข้างหน้า
ไอ้ยะ กำลังดูคลิป เออมีคลิปไปดูด้วย
แดกหลับเลย
มีคลิปด้วยเว้ยไม่ธรรมดา
แดกหลับนี่
โอ้เยี่ยมมากน้ำตายังติดเลยนะนี่
มันลงว่าตา
เออ เดี๋ยวไปดูรถแข่งก่อนนะครับที่เราทำให้เมื่อกี้
ไม่ค่อยครับ
ไม่ห้อยใช่ไหม
ไม่ครับ
เอาแต่ท่อใหม่แล้วดินี่ เออท่อนั้นหนูไปเปลี่ยนทิ้งใช่ไหม
นี่
นี่ครับอยู่กับคันนี้
อ๋อเออ อ๋ออยู่คันนี้
ใส่ ใส่ให้เป็นส่วนหนึ่ง
เออ โอ้ยไอ้น้ำโค้กขวดเดียวยังโกงกันเนาะ
ครับ
เอออะไรเนี่ย เฮ้ยสุดยอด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 ปิด น้ำโค้กขวดเดียวยังโกงกันเลยเฮ้ยไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยโค้กแค่กี่บาท30 บาทเองเนาะ
นะปุ๊บพอจอดเข้าข้างทางบิดหนี้เลย
นี่
ครับ
และคนที่ไหนไม่รู้จักเขานี่
รู้จักครับบ้านอยู่แถวนี้เองครับ
รู้จักครับ นี่ปราสาท
เลย
ครับ
มันไปกี่คนลูก
ไปหลายเยอะมากครับ
เยอะ เยอะกว่าพวกผมเยอะ
นี่
ประมาณ6-7 คน
โอ้ทีหลังเราต้องมัดจำไว้ก่อนเนาะเอามาไว้กองกลาง อย่างน้อยมันก็กลัวเราแล้วแหละใช่ไหมนี่ให้มันรู้ว่าเด็กเขาคอกเราไม่ธรรมดา
รถอื่นชุดสีถอดบนหมดเนาะไล่เบา
เออ อืม เอออืม โอเคโอเคสุดยอดสุดยอดจับมือหน่อย เยี่ยมมากเยี่ยมมากเออเป็นส่วนหนึ่ง โอเค